สวัสดีนะคะทุกทุกท่านค่ะ ผ้าไหมย้อมสีธรรมชาตินะคะ เส้นยืนเป็นครั่ง เส้นพุ่งก็เป็นครั่งกับประโหดนะคะ ไหมน้อย ทอสามตะกอโคม ตังเกาใบเจินโกมนะคะ ผ้านุ่มพลิ้วสวยงามมากเป็นไหมน้อยนะคะ ผ้าเป็นลักษณะนี้นะคะ ลายผ้าเป็นลายผ้าที่พัฒนามาจากลายสดัจสลัน สดัจหมายถึงพระเจ้าแผ่นดินนะคะ หมายถึงพระมหากษัตริย์พระราชินี ลายผ้านี้เนี่ยที่พัฒนามาเนี่ยนะคะ เป็นลายที่สมเด็จพระพันปีหลวงท่านทรงโปรดนะคะ ชาวบ้านพื้นถิ่นสุรินทร์ก็เลยเรียกลายว่าสดัจสลันนะคะ ผืนนี้สีธรรมชาติ ท่านใดถูกใจนะคะ ผืนนี้ ห้าพันหกร้อย บาทนะคะ ทักทายกันมาได้เลย ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สี่ หก สาม สี่ สาม สี่ นะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สี่ หก สาม สี่ สาม สี่ บันทึกเบอร์แอดไลน์เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะคะ ลายผ้าเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีชายครุย เส้นยืนครั่งค่ะ ชายครุยเป็นสีนี้นะคะ สีครั่ง ผ้านุ่มพลิ้วมาก จะใช้เป็นผ้าคลุมไหล่ เป็นผ้าพันคอ ก็ได้นะคะ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นความพลิ้วของเส้นไหมนะคะ ช่างทอเนียบมาก ทอเรียบร้อยมากนะคะ ชายผ้าริมผ้าเท่ากัน ไม่มีเส้นเกินมาเลยนะคะ ขอบริมเป็นระเบียบ สวยงามนะคะ ผ้าอาบน้ำยาแล้ว ผ้านุ่มพลิ้วมากด้วยความที่เป็นไหมน้อยย้อมสีธรรมชาตินะคะ ลายผ้าเป็นลายที่พัฒนาจากลายสดัจสรัน แต่ว่าตัวเชิงเป็นลายโคมเจ็ดนะคะ หรือชาวบ้านจะเรียกว่าเม็ดมะยมค่ะ อย่าลืมทักทายกันมานะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ